อี หกห้า ครับติดทรานสปอนเดอร์เวลานี้ครับเดี๋ยวเราจะทำ dummy grid ให้ก่อนนะครับ เชิญเลยครับ อี หกห้า ติดทรานสปอนเดอร์ได้เลยนะครับ อี หกสิบห้า ติดทรานสปอนเดอร์ได้เลยนะครับเดี๋ยวในสนามจะทำ dummy grid ให้ก่อนนะครับ ไปฮะ ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับโอ้โหช่วงหลังไม่ได้พูดเลย
ขอขอบคุณครับยางโตโยต้าครับผมขอบคุณโช้คอัพ
หมดแรง ครับ
Explorer Extreme Performance ครับผม
ครับ
รถยนต์ Isuzu The Force of Future พลังใหม่กำหนดโลกครับ
ครับผม
น้ำมันเครื่อง พี ที ที Lubricant ผลิตภัณฑ์
ครับผม
WTECH
ครับผม
ผ้าเบรก NEXZTER
ครับผม
อากานะคาร์บอนวิสาดและกิฟบายต่อสยามฮะ
ครับผม ขอบคุณครับ โอ้โหเรียกว่า อยู่กันมายาวๆเลยนะ
ครับผม
ใครเปิดประตูเนี่ยโอ้โหแมงวันเข้าเนี่ยห้องบรรยายเนี่ย
<laughs> คุณยุวชนถามว่าพอมีปิกอัพแข่งอีกบ้างไหมครับผม หมดแล้ววันนี้ สามรุ่นครบแล้ว
พี่เอกสู้ๆกองเชียร์มาเยอะเลยนะครับพิตตี้สู้ๆโหคุณคุณประสบโชค
อืม น้องแตงโม
แหมเขาบอกว่าพิตตี้สู้ๆลูก
<laughs> คุณสุภโชค
เออสุภโชคใช่ไหม
อ่า สุภโชค
ไม่ได้ใส่แว่นมองไม่เห็นเลย ขอบคุณนะคะ ก็ในการแข่งขันในรุ่นนี้นะครับ Super Racing นี่สิบสองรอบด้วยกันนะครับ
ครับผม
สิบสองรอบด้วยกัน เลทมาประมาณ
เกือบครึ่งชั่วโมงอะ
เหรอ
ใช่ครับผม ครึ่งชั่วโมงเว้ย เลทมาครึ่งชั่วโมงเป๊ะ
อืม เออใช่ใช่ ปกติมันต้องวิ่ง
อ่ะป่านนี้ปกติตรงนี้ต้อง
วิ่งสี่โมงเนาะ
อี หกห้า แล้วอ่าแต่มี
ใช่เดี๋ยวมันมืด
หลายเหตุการณ์นะวันนี้
เอ่อ ชเวฟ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 ไอ้เขียวสู้ๆแหม
เอ้ย ฉลามส้มอีเขียวสุดเสียง เปเป้
แหม แม่บ้านทั้งคู่เลยนั่นแหละ
อ่า tag team กัน คู่นี้ tag team
tag team tag team
เออ
นั่งอยู่ด้วยกันมั้ยเนี่ย
<laughs>
เปิดเอ่ออะไรเครื่องดื่มบำรุงกำลังกินหรือเปล่านะชเวฟกับเปเป้อะฮะ
พอบ้านเขาสนิทกันนะคู่นี้ แม่บ้านเลยสนิทไปด้วย
เขาเขาไม่ได้อยากสนิทหรอก
ไม่ได้อยากแล้วพี่
เออมาไม่
เออ
บ้านช่องไม่กลับ
<laughs>
มาทุกอาทิตย์
เออ แม่บ้านเลยต้อง tag team กันหน่อย
ฉลามส้มสู้ๆด้วยนี่นะฮะ
อืม
ไปไปครับเดี๋ยวเราดู ยาวๆสิบสองรอบด้วยกันนะครับอย่าลืมนะ อี หกห้า ติดทรานสปอนเดอร์เวลานี้นะครับ อี หกห้า
อันนี้คะแนน Super Racing นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง
มีคะแนนให้ด้วยใช่ไหม
มีคะแนนนะผม
เป็นยังไงฮะ
ตอนนี้สเตฟานเบอร์เกอร์คะแนนรวมอยู่ในอันดับที่หนึ่งมี สี่สิบสอง แต้ม มงคลคำสูงครับ คือเป็นคะแนน qualify กับการแข่งขันรวมกันนะครับผม มงคลคำสูงฮะอยู่ที่ สี่สิบ แต้ม ปรมะ สามสิบเก้า หาไทยชัยวาน สามสิบแปด แดเนียลเจเกอร์ สามสิบเจ็ด ศิลาเมธ สามสิบหก ธนินพัฒน์กล้วยเนียม สามสิบสี่ อนุวัฒน์ทศราช สิบห้าครับผม แล้วก็ในรุ่นของ single cam จิราวัฒน์ศิลาเหลืองอันดับที่หนึ่ง ทิศรุตอันดับที่สอง พิสิทธิ์ที่สาม คชาพันธ์ที่สี่ฮะ ก็คือมีคะแนน qualify คะแนนการแข่งขันนะครับผม รุ่นนี้ในรุ่นของ Super Racing นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับ เป็นการ Rolling Start แข่งขันกันทั้งหมด สิบสอง รอบครับผม ยาวไป
แดงดับไม่เอ่ยโอ้โหโหดมาก
เอาผมแดงดับครับเปิดเกมการแข่งขัน Super Racing ครับผม
ห้าอันดับห้าอันดับคุณผู้ชม Super Racing คือเป็นประจำปีอยู่แล้วหาห้าอันดับนะครับก็มีในรุ่นของ Open กับ Single Cam นะตามนั้นห้าคันนะครับตอนนี้หทัยชัยวันก็ขึ้นมาเป็นผู้นำอันดับหนึ่งครับตามด้วยสเตฟาน
ครับผม
นะครับและนี่ก็
โอ้โซเล็กครับโซเล็กครับขยี้ครับผม
โซเล็ก โซเล็ก กับอาติเทพนะครับอยู่ใน single cam นะ
อ่า
อ่าเอาละเดี๋ยวดูไล่เรียงกันไปครับเข้าสู่ร้อย อาร์ ครับตอนนี้เปปเปอร์ซิราเมศอยู่ตรงนี้ครับอ่า single cam เหมือนกันนะครับ
โอ้โหลงกันมาควันฝาเลยฟันขาว
โอ้ฟันฝาวเลยฟันฝาว
ใคร
<laughs> ลิ้น
ลิ้นพันลิ้นพัน
ลิ้นเหลวแล้วครับฟาอีทผมลิ้นเหลวแล้วครับเดินขึ้นทั้งวันเลยสองวันแล้วนะน้องผมเนี่ยอ่ามาดูจังหวะนี้นะครับให้เขาใส่กันให้สุดก่อน
อ่ารอใกล้ๆจบ
ใช่เจ้าเซฟนี่แม่ไม่ธรรมดานะลง Super Racing ด้วยดูฮะตรงนี้นี่โรยแป้งกันเกลื่อนเลยฮะ
โอ้โห ขาวจั๊ว
แป้ง แป้งมันเกลื่อนเลยอ่าของเหลวรั่วไหลครับอ่ะมาดูในรอบแรกนะครับอาไทยชัยวันนะตรงนี้เป็นของเปปเปอร์กับอ่าเจ้าเจปรมะ
อ่าปรมะบุญญาภูวกิจนะผม
นะครับ ศิลาเมธนี่อยู่ใน single cam
ครับ
ส่วนอ่าปรมะนี่อยู่ใน open นะครับ
อืม
อืม
ในจอแวบๆเมื่อกี้
อ๋อมีสไลด์นิดหน่อย
อ่าสไลด์สไลด์ออกไปครับผม
เบาๆเบาๆสไลด์นิดหน่อย อ่าได้ข่าวว่าสี่แปดหมุน <laughs> สีเทพหมุน อ่าไปต่อครับ ไปต่อครับ
ไปครับสิบเหลืออีกสิบเอ็ดรอบสนามครับผมปรมะบุญญาภูวกิจครับเมื่อวานนี้ไล่กับศิลาเมธจนถึงรอบสุดท้ายเลยครับผม
ครับ ก็คนละคลาสกันอยู่ดีนะ ขึ้นมาสู่นี่ครับ เอส หนึ่ง ครับ เอส หนึ่ง วืบโอ้โหสุรเมธนี่นี่
เลี้ยวคมเดิม
ผมคลิป มาดูกลุ่มนี้ดีกว่า
โอ้โหแดเนียลผม
คชาพันธ์นี้ยังไม่ลงจากรถเลยนี่ มาแล้วเหรอ
ซิมอยู่ไหนซิมอยู่ไหน
โอ้โหมาอีกแล้วเหรอ
ซิมถามโซเล็กอยู่ไหนก่อนอยู่นี่นะครับผม
ดูดิ โอ้โหมาเร็วจัง
แต่ว่าธนินพัฒน์กล้วยเนียมครับผมข้างหลังกันไว้กันไว้อยู่ไหมธนินพัฒน์กล้วยเนียม
เอ่ออันดับหนึ่งเหมือนเดิมไทยแล้วตรงนี้มาเป็นใครเนี่ยโซเล็กเจอกับเบอร์เล็กสี่
แดเนียลเจเกอร์ครับผม
แดเนียลแดเนียลโอเคโอเค คือต่างคนต่างวิ่งอ่ะนะครับคุณผู้ชมต้องเข้าใจว่า open ก็คือรุ่นใหญ่ไปเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็ single cam ก็คือเป็นพวกสามประตูนี่แหละนะครับ ก็หาห้าคันนะห้าคันที่จะขึ้นมาเป็นประจำปีนะครับ
ห้าเทพห้าเทพ
มันเป็นใช่มันเป็นประเพณีอยู่แล้วนะ ตอนนี้ รอให้เขาไปเรื่อยๆตามนี้ครับยังไม่มีเหตุอะไรนั้น ครับ
ดูโซเล็กขยี้หน้าดูเลยครับเนี่ยเออ
โซเล็กก็ไม่คือโซเล็กต้องต้องบอกว่าอย่างนี้ในกลุ่มของโซเล็กอ่ะเป็นของเซราเม่ฟาอีส นะฮะเพราะฉะนั้น
อ๋อต้องไปไล่ใช่ไหมครับผม
ใช่คชาพันธ์ก็พยายามจะไปให้ใกล้เคียงกับเซราเม่ให้มากที่สุด นะครับในกลุ่มนี้ก็จะเป็นลวกของอ่าปรมะเนี่ยจะเป็น open นะฮะ
อ่า
นี่ข้างหน้านี่ก็ open นะแดเนียลเนี่ย นะพี่ต้องเหมือนกันธนินพัฒน์นะครับ แต่ห้าคันมันหล่อกว่า นะเขามีการสะสมคะแนนตั้งแต่
อืม
qualify ใช่ไหมครับแล้วก็แข่ง race หนึ่ง
ครับผม
race สองวันนี้
อืม
ซึ่งจะมารวมผลนะแล้วมาสรุปเพราะฉะนั้นผมก็ยังสรุปเองไม่ได้ว่าใครจะได้แชมป์นะครับ มันต้องมีลายเซ็นอีกอ่ะ เดี๋ยวเราไปสรุปอีกเดี๋ยวเดี๋ยวก็งานเข้าอีกไปบอกเขาเขาดีใจเก้อไป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ให้เขาเซ็นก่อน
เราก็แหมไปวิเคราะห์กันอย่างเลย วันนี้ครับเจ้าเจปรมะครับ อยู่ตรงนี้ครับ โอ้โห ไทยชัยวันขึ้นเป็นที่หนึ่งแล้วศิลาเมธเป็นที่สองเจ้าเจอยู่ที่สามเหรอเนี่ย
แต่เมื่อกี้เหมือนเจ้าเจจะแซงแซงซีราเมสแล้วนะผม
แซงแล้วใช่ไหม น่าจะแซงกลับมาแล้วล่ะ
และสเตฟานมาอยู่ที่สามเหรอครับเออ
เออ ไวไว
เอาครับ
ไอซาคายี่อยู่ให้แหลกคือ วันนี้เนี่ยเจเนี่ยเจอเอ่อนักแข่งต่างชาติตลอดเลยนะฟิลโทมัสก็ดอกนึงแล้วนะ
อ่า ฟิล <laughs> เดี๋ยวนี้เจอเพื่อนฟิลเพื่อนฟิล
เออ อ่ะคนนี้ครับพี่ออฟไทยชัยวันครับหมายเลขสิบห้าแน่นอนครับ
โนวาคู
อาจารย์ออฟของทุกคนนะ
ทำเวลาไว้อยู่หนึ่งนาทีหนึ่งศูนย์นะครับผมตอนนี้
ก็ นั่นไงใช่จริงๆด้วยเจขึ้นมาเป็นที่สองจริงครับ นี่แหละ และส่วนเอ่อเพื่อนเพื่อนอีกคนสเตฟานสามสี่เป็นศิลเมธ
ครับผม
เอาละอันนี้ไล่เรียงแล้วหนึ่งสองสามเนี่ยเป็น open ละไพอิ
อ่า
ส่วนเอ่อสี่ห้าหกเนี่ยเป็น single cam แล้วอ่าคราวนี้เริ่มเริ่มละเริ่มละเริ่มใกล้ขึ้นละ
single cam อืม เริ่มตามตามตามแผนตามแผน
เริ่ม เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
อ่า
ง่ายขึ้นแล้วคราวนี้เราดูง่ายแล้วแต่ตอนแรกนี่มั่วไปหมดเลยครับโอ้โหอ่อยพวงพร้อมกันเนี่ย เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครอยู่กลุ่มไหนครับอันนี้ชัดเจนขึ้นสเตฟานนี่ก็ วิ่งทั้งวันเหมือนกันนะ เป็นนักขับชาวต่างชาติที่สนุกกับการแข่งขันนะครับ ซิมอยากกลับบ้านแล้วอะเร็วๆจะได้กลับบ้าน
โอ้พี่ซิมมาด้วยเหรอครับ หรือว่าเชียร์อยู่ที่บ้าน
มาแหละเขาคงไม่ปล่อยมาหรอก
<laughs>
<laughs> พี่กล้วยเนียมก็ยังอยู่นะครับใครเป็นกองเชียร์พี่กล้วยเนียม
อ่าเอตะกล้วยเนี่ยมีอยู่ในอันดับที่หก overall นะครับผม
ครับ
ข้างหลังพาเพื่อนมาเต็มครับผม
อติเทพ
open ครับผม
อติเทพอยู่ตรงนี้ครับ
อ่า
หมายเลขสี่สิบแปดอติเทพจันเพ็ญประสานเจ้าเก่งครับ
ดูครับ ดูตาธนินวัฒน์ครับลีลาการขับครับ
นี่ไง นี่ไงพี่กล้วยเนียมนี่ไงอยู่นี่ไงพี่กล้วยเนียม โอ้โห อติเทพแซงแหมแดเนียลครับ
เออ
ไอ้ยังงงเลย What happened แล้วดิโอ้ไม่คนบอกว่าพอบอกให้รีบกลับบ้านนี่เอากันใหญ่เลยคู่นี้เอาอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วโตโต้ผมกับโซเล็กครับ
โอ้โหสี่สี่กับตองสี่อีกแล้ว
เออ ไอแดงกับไอเขียวอีกแล้วครับผม
ไอ้เขียวมันเป็นอะไรนะ
นักซิ่ง
นักซิ่งไง โอ้โหดูครับไอ้เขียวครับล้างรถเงินล้านครับ แข่งเสร็จไม่กลับบ้านอีกอะ
<laughs>
แข่งเสร็จแข่งเสร็จเดี๋ยวบอกเจเราไป
ต่อไปต่อ
เดี๋ยวพี่ไปนอนด้วย <laughs> ตอนนี้ครับเอ่อพี่กล้วยเนียมโอ้โหเราเรียกกล้วยเนียมนะก็กองเชียร์เขาเขียนตากล้วยเนียมก็ติดไปเลย
ต้อง
เอ้ยเฮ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 ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอาติเทพจันเป็นประสาน
โอ้โหอติเทพ นายแซงแบบนี้ครับธนิน้พัฒน์กล้วยเนียมหันมาตกไกลกันเลยทีเดียว
โอ
แล้วก็ไฟไฟลุกโชนเหลือเกินตะกล้วยเนียม
ทอยิงทอยิงเออ
เอ่อ ท่อยิงขึ้นฟ้าเนี่ยผมนึกว่าป่องป่องป่องอะไรนี่ป่องภูเขาไฟ ไฟว่าบว่าบว่าบเลยนี่ถ้าไปนครปฐมนี่นึกว่ากุ้งไอ้นี่ละกุ้งภูเขาไฟ มามันจะมีร้านอาหารนี่แบบไปแกเวลาจะเสิร์ฟมาเออเขาเรียกกุ้งกุ้งอบภูเขาไฟมันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้เลย
มีกุ้งเหรออ๋อ
นี่ครับตาตากล้วยเนียมครับต้นกล้วยเนียมพี่ธนินพัฒน์กล้วยเนียมครับ
นี่ครับ ที่ไหนมีบุญบั้งไฟนะครับผม ไม่ต้องไปจ้างครับผม
ช่างโจ
จ้างธนิพัฒน์กล้วยเนี่ยไปแล้วดูนี่
นี่นี่นี่ ช่างโจบอวินเป็นไงเป็นไงเอ๊ะแล้วก็นึกวิ่งพบเพลิงกันแล้วเป็นไงเราแล้วนี่แบ็คทีไปปุ๊บโอ้โหไอ้ที่มันช้าเพราะอะไรรู้ป่ะ
อ่า ไฟ
ไฟมันบังหน้าคุณนั่นแหละตอนนี้บัตรปุ้ยเดียว
เออ
ไปทำให้มันออกข้างหลังนู่นไป
อ้าวเจมีปัญหาครับรถมีปัญหาแผ่วลงไปอย่างชัดเจนนะผม
เจ เหมือนเจได้ยินว่าถ้าเดี๋ยวโตโต้ไปนอนด้วยเจไม่เอาแล้ว
เห็นไม่กลับบ้านแล้ว
ไม่กลับดีกว่า
อยู่สนามเนี่ย
ไม่เอาดีกว่า เจไม่เอาแล้ว เจโอ้โหไม่เอาดีกว่าได้ยินชื่อนี้ เกิดอะไรขึ้นครับรถมีปัญหาครับอ๋อโชว์ไฟท้าย
ทำมาใหม่
<laughs>
เนสออโต้ช็อป
เออ โบกมือให้เพื่อนๆผ่านไปก่อนครับโบกมือให้เพื่อนๆผ่านไปนะครับ
นี่ครับมงคลคำสูงครับผม
ครับ มาแล้ว
อันนี้ถูกคู่ถูกที่ถูกเวลา single cam เหมือนกันครับผม
อ๋อเหรอ อติเทพเนาะ
อดิเทพกับศิราเมธครับ
อ่า single cam ทั้งคู่ครับแต่เหมือนศิลเมธรถมีปัญหาแล้วล่ะ กำลังตก
โอ้โห โอ้โห
อ้าว
อ้าว
แรงขึ้นมาเฉยเลย
แรงแรงเฉย
ยังไงเนี่ย
อ่า
เบรกที่เบรกเบรกเบรกแล้วเลี้ยวดิเลี้ยวด้วยเลี้ยวเอ
เออ โอเค
อ เราก็กลัวจริงๆเลย ตาเก่ง นะฮะ อยู่ดีๆก็มีพลังขึ้นมาเฉยเลย
อืม
แรงขึ้นมาเยอะเลยกลายเป็นอติเทพขึ้นมาเป็นอันดับสองครับแล้วก็ศิลาเมธเป็นอันดับสามนะอันดับหนึ่งเป็นของหทัยเชวันนะครับ เอ่อต้องบอกว่าในรุ่นของ Super Racing เขาจะแบ่งเป็นกลุ่มแบบว่า Open กับ Single Cam นะครับ หาห้าอันดับนะครับ เวลาที่ดีที่สุดนะครับ มีก็เหมือนเป็น คะแนนสะสม ถ้าเป็นฟุตบอลก็เตะเป็นทัวร์นาเมนต์
ครับผม อ่าเตะทัวร์นาเมนต์อ้าวแล้ว
อ่าเตะทัวร์นาเมนต์ ใครใคร
ธนิพัฒน์กล้วยเนี่ยมาถึงท้ายของสเตฟานเบอร์เกอร์เลยครับพี่ป๊อป
จะโชว์บั้งไฟเหรอ
เออเอาเซฟิโลเหมือนกันสเตฟาน
มาแล้วอ้าว ไอฮัลโหลสเตฟาน
อ่า
Do you know กล้วยเหนียม
you know บังไฟ
Do you know กล้วยเหนียมมาแล้ว ไอเอามาเสิร์ฟแล้ว โอ้โหพี่ต้องครับมาถึงเฉยเลยครับเซฟิโลด้วยกันครับ
อ่าสวัสดีอาบี
ดูครับมาด้วยกันเลยครับตอนนี้และข้างหลังนี่อะไรโอ้โหเอา slipstream
โอ้ สลิปสตีมโอ้โหเก๋าเก๋า
slipstream ดูคุณผู้ชมครับ
จังโจบอวินครับผม
โอ้โหเอาทุกดอกจริงเลยแต่กล้วยเนียมเนี่ย และคราวนี้ครับกระชาพันธ์แสนงามแซงขึ้นมาอีกหนึ่งอันดับครับเพื่อ ซิมจะได้กลับบ้านเร็วๆอะ
อยากกลับบ้านแล้วโซเล็ก
เร็ว เร็ว
โซเล็ก
คุณปุ๋ยบอกว่ามัวแต่โชว์ไฟอยู่นั่นแหละถ้ากล้วยเนียม <laughs> เอาฮะเอาฮะ
อ่าบอกเร่งอีกตากล้วยเนี่ยเราดูตากล้วยเนี่ยครับขึ้นไม่ขึ้นครับ
เออ เอาไปฮะ
ร้อยอาครับผมสเตฟานสปินออกมาดีกว่าครับผมในจังหวะนี้
เออมัวแต่โชว์ไฟไงเราอะ
ดูดูดู
ดูสิ
คบเพลิงอ่ะ
เออวิ่งเป็นคบเพลิงโอลิมปิกเลย
เอ อ
ดูบัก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 ไปเรื่อยๆเลยแต่น่ะน่ะน่ะ น่ะ แล้วก็มองเห็นทางก็น่ะ
ไฟมันบังตา
เออ
กองไฟยาวแปดเมตร
โอ้โหก็ไฟโชว์เหลือเกิน
เออ
นี่ครับธนินพัฒน์กล้วยเนียมนะครับแล้วตามมาด้วยใครฮะ โซเล็กครับ
อ่า
โซเล็กบอกเฮ้ยข้างหน้ามีไฟเหรอขอดูหน่อยสิ
ขอดูไฟหน่อยมาดูไฟหน่อย
มาดูหน่อยเด้เอาแล้วครับมาแล้วครับโซเล็กครับวังม่วงครับมาดูหน่อยเด้
นี่ เอาผมธนินพัฒน์กล้วยเนียมครับกองไฟยาวแปดเมตรรอบแรกไม่เป็นไร
เจเจเจไม่เอาแล้วครับเจจอดแล้วครับพอรู้ว่าเดี๋ยวโตโต้ไปนอนค้างบ้านเจจอดแล้วครับไปกลับแล้วครับ
ไม่กลับแล้ว
โอ้ยเจไม่กลับแล้วเจจอด
เออ บอกอยู่นี่แหละผมจะนอนสนามเอาเอา
ทำไม นี่เจบอกไม่เอาแล้วจอดไม่ไปแล้ว
ไม่จอดด้วยไปต่อด้วย
หลบให้ปลอดภัย
อ่า
เอาเอาแหมเดี๋ยวไปอยู่ตรงโค้งทางออกว่าอีทเออเขาต้องหลบให้จอดปลอดภัย
อันตรายครับผมอันตราย
เอามาดูหน่อยเอาไหนไหนไหนขอดูไฟหน่อยเด้เอาแล้วก็โซเล็กขอดูไฟไหนเป็นยังไงไหนดูดิไหนไม่ต้อง
เอา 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 ไหนพี่ต้องพี่ต้องโชว์ไฟหน่อย
back โชว์หน่อยดิ back หน่อย
เอา
ถอนถอนรอถอนรอถอนปังไง
เออเห็นแล้ว
ไอ้เป็นไงเรา
ไปกันต่อ
นี่แข่งรถหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> นึกว่าบุญบั้งไฟ
ฮะ นี่แข่งรถหรือเปล่า ผมนึกว่างานแห่เทียนเข้าพรรษา อะไรครับเนี่ย เหนื่อยฮะ อะไรเนี่ยพี่โซเล็กสีอะไรคะ พี่โซเล็กสีแดงค่ะ อ๋อคุณคุณเบนคุณเบนก็ถามว่าพี่โซเล็กสีอะไรสีแดงค่ะ อันนี้พี่ออฟหัตถใจวันครับ
ผู้นำครับผมในอันดับที่หนึ่งตอนนี้เวลาที่ดีที่สุดของเขาอยู่
ครับ ครับ
หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะผม
ครับแล้วก็นี่ครับอันดับที่สองครับ
อาติเทพจันเพนประสาน หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ตามลำดับครับ
อ๋อธงเหลืองธงเหลืองห้ามแซงเขตห้ามแซง อย่าแซงนะ พวกไม่รู้เรื่องจะแซงเลยโดนปรับมันนะ
โอ้โหยังขึ้นไม่ได้ครับผมบังไฟบังไฟผมบังไฟโดนบังไฟ
อ่า อ่ามาแล้วโซเล็กโซเล็กนี่ฮะโซเล็กสีแดงเนี่ยตองสี่โซเล็กเห็นไหมฮะเฮ้ยเห็นไฟไหมนี่ดูโซเล็กดูไฟก่อนดิเฮ้ยไปไหนแล้วมาดูไฟก่อนปัดโทแซงทำไมเรา
เอ อเอ อ
เอออุตส่าห์จุดไฟให้ดูปัดโทโซเล็กเนี่ย
เออ
เออแต่ต้องบอกอะไรวะ เนี่ยอุตส่าห์ทำท่อมาให้ดูไม่ดู อ่าเหลือสองรอบครับคุณผู้ชมครับ
แบ็คไฟแบ็คไฟ
ไฟโชว์ของจริงนะฮะได้ข่าวว่าแดกร้อนแรงใช่ไหมฮะที่นี่ก็ร้อนแรงพอๆกันฮะกระจกหน้าไปหมดแล้วฮะ ไฟไหม้กระจกไปหมดแล้วฮะ
เขาเมาเนี่ยดำๆเนี่ยมองไม่เห็นทางครับผม
โซเล็กครับ รีบกลับบ้านฮะสิมบอกรีบหน่อยนะฮะแหมกลับช้าหน่อยก็ไม่ได้ อ๋อพี่เก่งตาบอดสีอะฮะ โอเค โอเคฮะตาอูตาอูพิมพ์มาแบบนี้และแล้วหมายเลขสี่สิบแปด ก็ยังวิ่งอยู่ ช้าๆเสียงเครื่องแผ่วๆเสียงมันแปลกๆสิมก็เร็วจริงๆเลยเอ็นดีก็จะกลับบ้านอย่างเดียวเลย
แปลกๆมันแปลกๆรีบไปไหนพี่จิ้มตัวเหล็กวิ่งออกจากบ้านเองนะ
เออ เอา ผ่านทะเลหมอกมาครับผ่านทะเลหมอกมานี่นี่นี่คันนี้คันนี้
เอออ้าว
อ่ากลับบ้านครับ
โอ้โห
ครับโอ้โหอติเทพ
ได้มันได้มันครับผม
นะฮะครับ กระชาพันธ์ฮะกลายเป็นว่ากระชาพันธ์ขึ้นมาเฉยเลย อ้าวแล้วทำไมรถมันช้าๆก็เป็นแถวเลยอ่ะมันต้องมีอะไรแล้วล่ะ
หมดครับหมด
ผมว่านะมันโดนบั้งไฟพยาน <laughs> บั้งไฟอันนั้นอ่ะ ทำงงกันทั้งสนามเลย
เออเอา
เอา อี หกห้า ไปปากทางพิษเดี๋ยวจะแข่งแล้ว อี หกห้า ไปฮะตอนนี้พี่ออฟไทยเชวันครับ ก็ขึ้นมาจะรับธงหมากรุกครับก็ต้องไปดูอีกทีนะผมไม่ไม่เห็นคะแนนที่มันรวมแล้วเป็นเท่าไหร่
ไม่มีปัญหาผมสำหรับหัตถไทยชัยวันครับ
ว้าพี่ออฟอดดูบั้งไฟเลย
พี่ฮอปไม่ได้มาดูบั้งไฟ
นำยาวไงแล้วที่สองเป็น
เปปเปอร์ครับผมศิราเมธทั้งสุธีรนนท์กุลครับผม
โอ้โห เจ้าเปปเปอร์นั่นเองครับ จาก พี ที ที Lubricant นะครับ
พัฒนามอเตอร์สปอร์ต
ครับผม ก็เป็นที่หนึ่งใน single cam ส่วนนี้ครับมาแล้วกลับบ้านกันเถอะ โซเล็ก
กระจาพันแสนงามผมในอันดับที่สามและบั้งไฟปุ้งปัง
อ้าว บังไฟ back หน่อย back ลงโหไม่
ปุ้งปัง อุ้ย
back โชว์เลยอะถอนดิ
โอ้
ตายแล้วคนดูก็สาดู ต้องมีสัมภาษณ์อีกเหรอ จะเข้ากันมาหรือเปล่าเพราะเดี๋ยวเขาไปวิ่ง อี หกห้า แล้วอะ อืมเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปวิ่ง อี หกห้า ต่อเนาะอันนี้เดี๋ยวเอาอย่างนี้นะอ่าเดี๋ยวเลลี่ซอนะครับดูไฮไลท์แล้วก็ เดี๋ยวรอเข้ารุ่นต่อไปเลยนะครับ
มันดักถ่ายภาพอยู่นู้นอะบอกกล้องโยนไป